นี่มีน้ำพริกตาแดงแล้วนะเจ้า อันนี้ปี้ปูไข่ซื้อกาดมานะ น้ำพริกตาแดง กะเดี๋ยวปี้ปูไข่นะเจ้า จะลวกผักกับนะเจ้า ผักนี่ก็ซื้อกาดฮิมอิงมาเจ้า กับแม่อุ้ยนะเจ้า เปิ้นเอามาขายนะเจ้า กะเดี๋ยวน้ำพริกปี้ปูไข่จะใส่มะกอกตวยนะเจ้า สองแก่นเนาะ เพราะว่ามะกอกอะ เวลาเฮาใส่น้ำพริกนะเจ้า มันจะเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็ฝาดนะเจ้า มันจะอร่อยมากๆเลยนะเจ้า ผักเนี่ยปี้ปูไข่ก็ซื้อกาดฮิมอิงมาหมดเลยนะ ก็หันแล้วก็อดบ่ได้นะเจ้า เนี่ยมันน่ากินมากๆเลยนะ ผักนะเจ้า เห็นก่อ โอ้ เห็นก่อเจ้า แก่นใหญ่ๆอะเจ้า มะระเจ้า เนี่ย เดี๋ยวจะมาลวกกับน้ำพริกนะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นมะแปบนะเจ้า มะแปบนะเจ้า เนี่ย ปี้ปูไข่ก็เอาเสี้ยนเอาหยังเปิ้นออกละ มันจะเป็นผักนอกนะเจ้า ผักนอกใบบัวบกนะเจ้า มันก็บ่งามหรอกเจ้า มันเป็นผัก ผักตี้จาวบ้านเปิ้นปลูก เปิ้นเก็บมาขายอย่างเอี้ยเจ้า เปิ้นก็จะบ่งามนะเจ้า ปี้ปูไข่ก็จะมาใส่ๆจะอี้เอานะเจ้า แล้วก็เดี๋ยวเฮาก็จะเอาไปลวกนะเจ้า เอาไปลวกแล้วก็น้ำพริกนี่ละนะเจ้า ก็เดี๋ยวจะได้กิ๋นข้าวละเจ้า หิวข้าวขนาดเลยนะเจ้า เมาเยียะก๋านเจ้า พร้อมกำกับเวลาปอค่ำปอมืดละเจ้า กี้ก็เมาอู้กับลูกบ่าวอยู่เจ้า ลูกบ่าวโทรมาหานะเจ้า <laughs> อู้กับลูกอยู่นะเจ้า นี่เลยบ่ได้เยียะกิ๋นตั้งมาเดียว อันนี้จะเป็นผักขี้เขียดนะเจ้า ผักขี้เขียดเนี่ย เปิ้นแก่แล้วนะเจ้า ปี้ปูไข่ก็จะเอาไปลวกนะเจ้า ลวกกับน้ำพริกลำเจ้า ลำ มะกอกนี่ออกก่อนเนาะ โอ้ อยากจะบอกนะเจ้า ของผักนี่นะ ในกาดฮิมอิงนี่นะ มีนักขนาดเลยเจ้า แล้วก็ถูกขนาดเลย ก๋องห้าบาท สิบบาทอี้นะสู ป๊าด ก๋องใหญ่แต๊ใหญ่ว่านะเจ้า ก็ตึงว่าบ่เสียดายสตางค์สักหน้อยนะเจ้า นี่หันก่อ เนี่ยเจ้า เนี่ยเจ้า มะน้ำอะเจ้า มะน้ำ ฮู้จักกั๋นก่อเนี่ยเจ้า มะน้ำเนี่ย มะน้ำอ่อนนะเจ้าเนี่ย เดี๋ยวปี้ปูไข่จะเอาแก๋งใส่ป๋านะเจ้า แล้วเฮาใส่ผักกอมก่อยเนาะ มันจะ มันจะหอมแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะเจ้า เดี๋ยววันหลังก่อนนะเจ้า วันนี้ปี้ปูไข่จะเยียะน้ำพริกก่อนเนาะ เนี่ยดูก่อ หมดเนี่ย ดูก่อเนี่ย หมดเนี่ย สิบบาทนะสู ถูกขนาดเลย ของกิ๋นบ้านเฮานะ อุ๊ย ดูต่างกิ๋นขนาดเลยเจ้า ปี้ปูไข่นะ มีความสุขตี้สุดเลยนะเจ้า อืม ผักขี้หูดเจ้า ก็เดี๋ยวนะเจ้า ปี้ปูไข่นะเจ้า ก็จะเอาเปิ้นนะเจ้า มาลวกนะเจ้า นี่ ใส่ไว้นี่ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะล้างแล้วก็จะเอาไปลวกกับน้ำพริกนะเจ้า เนี่ย เหมาะ กิ๋นจะยาเจ้านี่ มักขนาดเลย ชอบกิ๋นน้ำพริกกับผักลวกหลายๆอะเจ้า แล้วก็ก็เดี๋ยวว่า เอ๊ะ จะทอดปลาทูแอมก่อ หรือว่าจะทอดหมูแดดเดียวดีนะเจ้า ก็เดี๋ยวปี้ปูไข่ขอกึ๊ดผ่อก่อนเนาะ อืม ทอดหมูแดดเดียวดีกว่านะเจ้าเนาะ มันเข้ากับน้ำพริกตาแดงดีนะเจ้า แล้วมันก็ลำตวย นี่ นี่ก็ผักนะเจ้า สีเสียดนะเจ้า จะขมอ่อมๆนะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาก็จะเอาไปลวกนะเจ้า นี่ ได้ละ ได้หลายแล้วเจ้า เห็นก่อ เอาละเจ้า กิ๋นคนเดียวบ่ได้นะเจ้า นี่ นะเจ้า เหมาะขนาดเลยผัก เนี่ย มันก็ อีกก็พอละเจ้า เดี๋ยวปี้ปูไข่นะเจ้า เอาผักไปล้าง แล้วก็ปี้ปูไข่ตั้งหม้อไว้ละ เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วก็เดี๋ยวเฮาเอาผักโตนเข้าลงบ่มใส่เลยนะเจ้า น้ำพริกก็มีละ โอ้ ทอดหมูแดดเดียวแอมดีกว่านะเจ้า ข้าวเหนียวก็มีละ ไป ไปเยียะกั๋นเต๊อะ ใค่อยากกิ๋นข้าวขนาดละเจ้า ไป